เอาละครับ สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Chaos Good Game ด้วยนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะเป็นวันสบายๆก็มีคุณจัดเต็มตั้งแต่เที่ยงจนถึง2ทุ่มเนาะไปสบายไปเลยแล้วก็ทาง GM เขาได้ประกาศกิจกรรมใหม่ออกมาอีกทีหนึ่งก็คือกำหนดกิจกรรมเพิ่มอัตราอัปเกรดไอเทมเป็นอาทิตย์ละ2วันวันพุธกับวันอาทิตย์ กับลดราคากันแตกนะ โอ้โหคือแบบ เอาง่ายๆคือดันให้บวกกันยับยับกันไปเลยอะ่ะ ดันให้บวกกันยับยับไปเลยก็คือ ลดราคากันแตกด้วยแล้วก็มีกิจกรรมคูณเนาะกิจกรรมคูณในการอัปเกรดไอเทมด้วย อะไรจะใจดีขนาดนั้นเฮ้ยก็จะไปรออะไรล่ะก็เติมดิ เดี๋ยวค่อยเติมนะเดี๋ยวจะไปทำ quest ประดับหลังก่อนเนาะ quest ประดับหลังเลเวล60เนาะ มันสบายๆแบบนี้เนาะเรามีปีกแล้วแต่เรายังไม่มีประดับหลังของแต่ละอาชีพมันเนาะโอเคครับ quest ผมก็รับมาแล้วเนาะมันจะมี quest เด้งขึ้นมาตอนเราเลเวล60นะครับก็คือ quest เลเวล60นั่นเองของขวัญสุดพิเศษเนาะก็จะเป็นการฆ่าหัวหน้าชนเผ่าอ่ะแล้วก็ทหารแล้วก็เป็น spider เนาะเป็นแมงมุมอยู่ดันแมงมุมนะครับโอเคเราจะไปดันแมงมุมกันก่อนเป็นแมงมุม warp ที่ฮิเลนนะ quest สบายๆนะถามว่าประดับหลังมันดีไหมมันก็ไม่ได้ดีที่สุดนะครับแต่ว่ามันแต่มันสามารถทำบวก15ได้ทำให้แบบถ้ามันบวกเป็น15แล้วเราเอามาหลอมรวมเข้ากับตัวคอสอะมันก็จะกลายเป็นแบบมันเราทำอาวุธอะอาวุธคอสอะมันจะได้แค่สถานะมันมาแต่รูปลักษณ์มันก็จะเป็นของคอสนะครับโอเคไปลุยกันที่แมงมุมนะแมงมุม50ตัวห้องนี้ไม่รู้ถึง50ตัวหรือเปล่าไม่น่าถึงนะ ประมาณ30ได้อะแล้วเป็น skill เดี่ยวด้วยตอนนี้เอ้ยผมแม่งเผลอเปิดเม็ดเขียวเสียไปตั้งเยอะหาย20กว่าเม็ดโอ้ my god ครับไปห้องต่อไปเลย60ตัวนะเว้ยเสีย self เลยเมื่อกี้ ห้องนี้ต่อเลยนะครับ ไนท์ก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าทางเซิร์ฟเขาได้อัพไอเทม cash เข้ามาเป็นเล200เนาะเมื่อก่อนหน้าเนี้ยที่ผมเล่นคลิปแรกๆอ่ะมันเป็นเล100เดียวเนาะ skill มันก็เลยแบบไม่ค่อยไหลเท่าไหร่คนที่ต้องการที่จะเล่นพวก Knight พวกไททันอะไรพวกเนี้ยเล่นสบายขึ้นเยอะคิวรัวๆนะครับจะเก่งขึ้นได้เพียงแค่คุณแค่เติมนะเติมแค่50บาท90บาทก็โอเคแล้วก็เล่นสนุกแล้วขึ้นไปเลเวล100 120 140ละเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปเก็บเลเวลเนาะและช่วงเลเวลไปเก็บเลเวลที่ไหนโอเค60แล้ว10แล้วเราก็กลับเมืองดีกว่าเพราะถ้าผมไม่ได้มี warp กลับเมืองมาด้วยไม่รู้จะเตรียมความพร้อมเลยวิ่งเอาก็ได้ไปเลยคือ buff ซอเวล132ผมหายนะก่อนหน้านี้ผมไปดัน100มาลบ buff ผมออกอ่ะโอ้ยผมนี่โอ้ยเลยได้ไปขอ buff เขาใหม่โอเคครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเนาะเราก็จะ warp ไปที่ตัวแถวๆเนี้ยเนี่ยอยู่โซนแถวๆไม่ใช่ monster NPC บราบาตัวนี้นะครับ ไปตีตรงนั้นแหละวิ่งตีอยู่ตรงนั้นแหละพักหนึ่งอะเวลาหน่อยคือ buff ซอมันทำให้วิ่งเร็วเว้ยแต่ monster มันทำ buff ผมหายไหนเนี่ยนี่ปะขนาดวิ่งตั้ง15ผมรู้สึกว่าวิ่งช้ามากเลย ขอแบบจวดๆได้ไหม quest มันจะมีตีหัวหน้าแต่ละเนี่ยหมู่บ้านเนี่ย60ตัวนะ1ตัวละนี่เขาทำอะไรอ่ะเขาตี quest เหรอน่าจะทำ quest ประดับหลังมั้งแต่ว่าเขาขี้เกียจวิ่งไปวิ่งมาไงเขาก็เลยปล่อย bot ทิ้งไว้ตรงนั้นเลยแต่ผมจะวิ่งนะวิ่งสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปให้แล้วกันมันจะยาวเกิน ก็มาฆ่าพวกนี้เล่นๆนะทำ quest ประดับหลังเล่นๆนะครับเยอะจังเยอะจัดอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลยโอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ผมตีได้เกือบ60ตัวแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะเสียเวลาคลิปเกิน ก็มีแค่ quest ตีหัวหน้าเนี่ยที่เสียเวลาก็อื่นมันก็ไม่ค่อยเสียเวลาเท่าไหร่หรอกไปสบายนะ ได้ของเท่ๆ อีบอลเขายืนปักหลักปักฐานอยู่ตรงนี้เลยตัวนี้ใช้เก็บคะแนน skill ได้นี่คือจะดี monster เยอะมากอยู่ไหนล่ะทางตัวอยู่ในฝูงชนเหรอหาไม่เจอเลยคือก่อนหน้านี้ผมอัดไปแล้วนะรอบหนึ่งคลิปของ quest เนี่ยตอนนั้นผมเอาโลกมาทำแต่ผมอัดไปได้สักพักหนึ่งเลยได้ครึ่งหนึ่งละความจำเครื่องผมดันเต็มแล้วการอัดวิดีโอมันก็ error ทีเนี้ย ผมก็เลยอ๋อ what the fuck เลยตอนนั้นอ่ะผมก็เลยยกเลิกการอัดไปก่อนแล้วมาทำคลิปวันถัดไปโอ้เราคือเราตั้งใจจะทำไงเลยเฉยแบบพื้นที่เต็มอ่ะผมนี่ what เลย quest นี้ทำไม่ยากนะครับแต่ว่าเสียเวลาหน่อยมันอยู่ห่างกันเนาะโอเคครับตอนนี้ก็เหลือ3ตัวสุดท้ายแล้วนะ2ตัวละโอ้โหแค่ตีแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ใช้เวลาเกือบ20นาทีแล้วนะ quest ไม่ยากนะครับแต่ว่า quest มันค่อนข้างเสียเวลานิดนึงเพราะว่าเราต้องวิ่งไกลหน่อยถ้าจะทำเลยนะถ้าจะยืนรออยู่จุดเดียวมันก็จะเสียเวลายิ่งกว่าเดิมอีกโอเคครับ60ตัวแล้วแล้วอีกตัวหนึ่งจะอยู่แถวๆนี้นะแถวๆตรงนี้เลยพลทหารสฟิงค์นะก็จะเป็นตัวถือหอกหอกโล่หอกอีก60ตัวนะก็จะได้แบบประดับหลังฟรีๆมาใช้สายฟรีนี่ต้องทำเลยนะถ้าใครไม่มี cash พอที่จะซื้อพวกปีกพวกอะไรเนี่ยทำ quest ประดับหลังเลเวล60ไว้ใส่เล่นๆนะแต่ข้อดีของ quest ประดับหลังเลเวล60นี่คือมันทำไอ้นี้ด้วยมันทำเป็นบวก15ได้ด้วยบวก15มันก็จะให้ stat เราเหมือนกันแหละเป็นพลังป้องกัน100ป้องกันเวทอีก100เนาะก็ดีไม่ได้น่าเกลียดนะครับ20ตัวป่ะเนี่ยตัวนี้ดิตัวนี้ก็จะอยู่รวมกันหน่อยดีหน่อยแป๊บเดียวตรงนี้เพจผมก็จะตัดไปตอนที่ผมตีใกล้จะครบแล้วเหมือนเดิมนะ Knight เนี่ยตั้งแต่หัวเลไม่ใช่หัวเลดิตั้งแต่น้ำยาเล200มานี่คือแบบเปลี่ยนไปเหมือนแบบหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยมันโหดขึ้นเยอะมากแล้ว skill มันรัวๆไปเลยไงตัว skill ตัวเปิลเบรดตัวเนี้ยล้มได้หมดยิ่งมีดูดเลือดมีดูด mana นะเลือดแบบ mana ไม่เคยลดอะเวอร์จัด20ตัวแล้วนะแป๊บเดียว เหลือ3ตัวสุดท้ายแล้วนะ2 1 0โอเค quest ครบเรียบร้อยเดี๋ยวเรากลับเมืองไปส่ง quest เนาะเมืองไปส่ง quest ให้ไปส่งที่ตัวบรานเดี๋ยวเรา warp บรานเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาโอเคครับผม warp มาถึงบรานเรียบร้อยแล้วก็เป็นการรับนะโอเคเรียบร้อยก็ได้เป็นประดับหลังของอาชีพมันมานะครับผมแต่ละอาชีพก็จะแตกต่างออกไปนะถามว่ามันเท่ไหมมันก็ความเท่มันต่างกันนะแต่ว่าสำหรับของ Knight ผมมองว่ามันเท่มากเลยนะ ของไทยของโลกของอะไรพวกนี้มันยังไม่ค่อยเท่แต่ของไหนของไหนแบบเท่จัดใครอยากทำบวก15ก็ทำเลยเนาะทำไม่ยากเติมบัตร50 บาทก็ได้ละบวก15เดี๋ยวยากจัดขึ้นบวก3ไว้ก่อนเนาะขึ้นบวก3ไว้ก่อนโอเคสำหรับใครที่จะทำบวก15แล้วก็หลอมรวมกับคอสปีกนะก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมจะทำดีไหมผมว่ามันเท่อยู่แล้วอะผมไม่ทำดีกว่าผมจะทำมันบวก15ไว้เฉยแล้วกันมันปีกก็เท่เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยเท่อะมันเท่อยู่แล้วผมว่าที่ไม่หยอกบอกเลยสำหรับใครจะทำบวก15ก็ทำเลยนะครับทำเหมือนดาบนะหลอมรวมเข้าเหมือนดาบเลยซื้อประกอบมาแล้วก็กดประกอบรวมนะครับพี่ครับก็สุดท้ายนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นการสนับสนุนไปในอีกทางนึงเนาะต้องการจะสนับสนุนก็สามารถ donate ได้นะครับผมที่ลิงก์ใต้คลิปเนาะก็จะมีลิงก์ donate หรือว่าเบอร์ donate ทิ้งไว้ให้นะครับผมเพื่อเป็นการสนับสนุนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ